วันนี้แนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ของช้างนะครับท่านใดอยากเสี่ยงโชคนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ อีกประมาณห้านาทีนะครับ สามารถดูได้นะครับ เสี่ยงโชคได้นะครับ เอาไปลองเสี่ยงดูนะครับ ช้างกำลังกินอาหารอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวสักห้านาทีนะครับ ลองไปเสี่ยงกันดูนะครับ เผื่อได้โชคกันนะครับ นี่ครับ
น่าเสียนะ
จะไปขายยี่ใส่เครื่องมันเลย ออกมาไปขายเนี่ยนะ
มันไปขาย
สวัสดีท่านผู้ชมสามท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
ขายให้ห้องดิ
นี่ครับ
มันไปขายให้เราไหม
นี่ครับ รอสักแป๊บนะครับ ท่านใดอยากได้โชคได้ลาภมาลองไปเสี่ยงดูนะครับ อืมเผื่อมีโชคจะได้มาให้อาหารช้างนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง สองท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ดูช้างกินหญ้ากันนะครับ วันนี้รับโชคใหญ่ทุกผู้ทุกคนนะครับ อืม ช้างกำลังกินหญ้าอยู่นะครับ ท่านใดอยากเห็นแนวทางการเสี่ยงโชคสามารถ เสี่ยงได้นะครับ น้องฝ้ายครับ อันนี้น้องฝ้ายกำลังกินหญ้าอยู่นะครับ ท่านใดเห็นก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับ มีวาสนา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนานะครับ
ทำตัว
นี่ครับ กำลังอยู่นะครับ เพื่อจะได้โชคได้ลาภกับช้างนะครับ
มันบ่มีผู้ใดเบิ่งผู้ใดแลเด้มันบ่ แต่มันทำตัวดีๆซุมื้อมันว่าเพิ่นสิเบิ่งอยู่แม่นบ่
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสามท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับนี่ครับ แนวทางการ
เพิ่นสิรัก
เสี่ยงโชคนะครับ ดูช้างกินหญ้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ ได้มาหนึ่งตัวนะครับดูนะครับ
บ่แม่น ถือไม้กวาดยามมื้อถือไม้กวาดกวาดศาลาซื่อๆแม่นบ่
อืม อืมเผื่อได้โชคได้ลาภนะครับนี่ครับ
อืม
เห็นตัวไหนก็ลองเสี่ยงกันเด้อครับ
อืม ของทำตัว
เพื่อได้โชคได้ลาภกับช้างนะครับ
โอ้ย
ท่านใดได้โชคได้ลาภก็กลับมาป้อน อาหารช้างได้นะครับนี่ครับ ที่วัดครูบาไก่นะครับ ตอนนี้ ดูช้างกินหญ้าเล่นไปก่อนนะครับ ออกมาหนึ่งตัวแล้วครับ อธิษฐานขอพรไปนะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ แห่งวัดป่าปฐมเทวารามนะครับ ช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้านะครับ ชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองนะครับ มีวาสนา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับ นะครับ อธิษฐานขอพรบารมีครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดป่าปฐมเทวารามนะครับ มาสองตัวแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ อีกประมาณหนึ่งตัวนะครับ อืม ตอนนี้ก็ดูช้างกินหญ้าเล่นไปก่อนนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ท่านใดเผื่ออยากเสี่ยงโชคนะครับ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคของท่านนะครับ ครับ ครับ ได้สองตัวแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสี่ท่านห้าท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านใดอยากได้แนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ สามารถดูได้นะครับ ตอนนี้ชมช้างกินหญ้ากันไปก่อนนะครับเหลือประมาณหนึ่งตัวนะครับ ท่านใดเห็นก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ มีเงินมีทองนะครับ มีวาสนานะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนานะครับ วิธีอธิษฐานขอบารมีครูบาอาจารย์แห่งวัดป่าปฐมเทวารามนะครับ ช่วยดลบันดาลให้มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนนะครับ อันนี้น้องฝ้ายครับกินหญ้าอยู่นะครับ ส้มโอ ส้มโอห้าสิบเอ็ดปีนะครับ ส้มโอกับน้องฝ้ายนะครับกำลังกินหญ้าอยู่นะครับ ลองดูนะครับเผื่อได้โชคได้ลาภกับช้างนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งห้าท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ อ่านี่นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับลองเสี่ยงกันดูนะครับเผื่อได้โชคได้ลาภนะครับ
ขอทหารได้นะคะ มาเอาโชคเอาลาภเด้อ ที่แม่ส้มโอก็ได้ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมสี่ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แนวทางการเสี่ยงโชควันนี้นะครับ กำลังกินหญ้าอย่างเมามันนะครับ อ่านี่นะครับแนวทางประจำวันนี้นะครับนะครับดูได้นะครับนะครับ เผื่อท่านได้โชคได้ลาภนะครับท่านก็แคปหน้าจอนะครับอธิษฐานแล้วนะครับ ขอบุญขอบุญบารมีนะครับครูบาอาจารย์นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ แห่งวัดป่าปฐมเทวารามนะครับช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภ มีเงินมีทองมีวาสนามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนนะครับนะครับ แคปหน้าจอไปนะครับเพื่อได้โชคได้ลาภนะครับ หรือท่านใดอยากป้อนอาหารช้างก็สามารถป้อนได้นะครับ ขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้ นี่ครับแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับดูได้นะครับนะครับ ขอได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่กันนะครับ ดูได้นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับ ผมผมขอบุญบารมีครูบาอาจารย์นะครับ ช่วยให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีแต่เฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับขอให้โชคให้ลาภนะครับมีโชคมีลาภก้อนโตทุกผู้ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ สาธุสาธุครับ